สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามเช้าของวันที่29เมษายนนะครับมื้อนี้ก็มากินข้าวเช้าในกันเด้อพี่น้องบ้านเฮาเด้อมื้อนี้ขอนำเสนอเมนูนะครับข้าวเหนียวหมูทอดเด้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียวหมูทอดไปซื้อมาห่อนึงนะพี่น้องเนาะ30 บาทนะครับว่าวันนี้เราจะมารีวิวให้ ร้านค้านะครับ ของคุณพี่ในค่ายนี้นะครับว่าจะอร่อยไม่อร่อยนะครับมา กินเลยพี่น้องเนาะข้าวเหนียวหมูทอดนะพี่น้องนะก็แซ่บอยู่แล้วผมว่า แซ่บใช้ได้รสชาติดีนะ ชุดละ30 บาทนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ คำใหญ่ๆ แนมเบิ่งขึ้นหน่อยๆแต่ว่าบ่หน่อยนะพี่น้องหลาย ถ้าผมกินแล้วอิ่มเนี่ย แสดงว่าให้หลายนะพี่น้องเพราะว่าผมเป็นคนกินหลายเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ อ้ายคนศรีสะเกษนะแม่เด้อพี่น้อง ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์นะครับทุกๆการติดตามมีความหมายสำหรับอ้ายคนศรีสะเกษนะครับ แผ่วเลยพี่น้องเนาะถือเบิดแล้วครับเหลือ3ตอน รสชาติใส่ได้อยู่นะพี่น้อง คำสุดท้ายพี่น้อง กินไว้แห้งนะพี่น้องนะผมเนาะ เขาห่อมาไงนึงปั่นเอาปั่นเอานะครับ ตอนสุดท้ายพี่น้องแซ่บๆฝากพี่ฝากน้อง บ้านเฮาฝาก FC สู่ผู้สู่คนที่มาส่งกำลังใจอ้ายคนศรีสะเกษนะครับ ขอให้ดูแบบมีความสุขนะครับ แล้วก็ อิ่มหนำสำราญนะครับ เจริญอาหารในทุกๆคลิปก็แล้วกัน ที่ผม เฮ็ดคลิปกินเนาะครับเนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิปสั้นๆ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ